กรุณาดับเครื่องยนต์
วันนี้เรามาพักบ้านตากอากาศกันนะครับ นี่เป็นหลังนี้บ้านพักตากอากาศ ร้อนมากเลย
ร้อนไหมมาวัดน่ะ
ร้อนมาก
ร้อนเปล่ามาวัดน่ะ
ร้อนแต่ยังไม่เข้าเลยจ้า
ไปยิ่งร้อนกว่านี้
ตอนนี้กี่โมงเจ้า
เที่ยงมันพระอาทิตย์ตั้งตรงไง
เรามีเวลานอนอีกใช่ไหม
มีต้องรีบไปแล้วรีบไปแล้วก็รีบกลับ
เรา sound check 6 โมงเย็น
คุณบอกแม่
ตามศรัทธาเลยค่ะ
งดจุด
เทียนกับพระบนวิหารค่ะ
งดจุดเทียน
จ้ะงดจุดธูปเทียนแต่เอาขึ้นไปด้วยกลับเสร็จก็วางบนผ่านข้างบนเลยลูก
ไม่มีตังค์สด
เอาให้น้อง
ไม่มีตังค์สดไม่มีตังค์สดแล้ว
หยอดกี่บาทก็ได้ใช่ไหม สาธุ เราได้อะไรบ้างอะ
เอาดอกกุหลาบ
นี่พี่แต้วหยิบก่อนเอานี้ก็ได้
หนูวางเหรอ
เอานี้ก็ได้
อะไรนะ
เจ้าหยิบก่อนหนู
ธรรมดาเลย ไปข้างในใช่ไหม
ถือเข้าไปข้างในแต่ห้ามจุดธูปจุดเทียนแต่ว่าเติมน้ำมันได้นะจุดธูป
เอาเขาถอดรองเท้ากันข้างบนน่ะ แต่มันร้อนเท้าอ่ะ ให้ดูข้างใน
ร้อนแบบเท้า
ก็บอกแล้วให้ใส่รองเท้ามา
ถึงขึ้นอยู่เลยอ่ะ
ล่าสุด
ไหนอ่ะ
มองไม่เห็นอะ
เห็นไม่เห็น ตั้งว่าหนึ่งรอบที่พระประธานสี่องค์ถ้าองค์ไหนยิ้มให้เราให้ขอพรกับองค์นั้นจริงๆ
องค์ไหนยิ้ม
เขาบอกว่าให้ไปมุมสี่ว่าองค์ไหน
มีมันมีรูปเดี๋ยวพาไป
ใช่เขาบอกว่าองค์ไหนยิ้มให้
อันนี้ไงอันนี้ยิ้มนี่องค์เนี้ย
ขอพรกับองค์นั้น
ห้องกระจก ถ่ายรูปไหมที่ถ่ายรูป เอาคนเดียวกันเนาะ ไปใช้แอปถ่ายรูปคนอื่นก่อน หนึ่ง เอาใหม่ มันเห็นสองคนยัง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรอพี่แก้วเลย
5 6 6 5 6 6
ขอพรเกินไปเนาะสองคน มันเป็นของเลขมงคลเหรอ ไม่ใช่บทสวดนานบทสวดเยอะเกินไป มันจะมีภาพที่รู้จักประวัติวัดนี้ไหม มันจะมีภาพที่แบบไปกระซิบบอกรัก
น่าเหรอพากระซิบ
อ่าใช่ต้องไปขอ ถ่ายรูปเสร็จกัน อุ้ยขอพรนานไปไหม
เสานี้มันเอียงจัง
ไหน ไม่เอียง
อืม
เขาทำแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เอียง ต้องทำแบบนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เอียง
อ๋อ บอกเอาไปนั่นแหละ เป็นอย่างเขาจะมาถามเตือน
เอาจะเอาต่ออยู่เอาต่อเลย
เพราะว่าพักต่อ
บอกว่าพักต่อ แล้วหันมาถ่ายรูปหน่อยกับน้อง
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวพี่เจ้าโทรเคลียร์บอก
บอกว่าพี่เต้วไปจ่ายพี่เต้วไปวัดอยู่ว่างี้นี่ วุ่นวายกับเป็นรีสอร์ทไปถ่ายรูปให้หน่อยขอถ่ายรูปหน่อย พี่จะเช็คอิน งานแล้วเนี่ย ถูกแล้วเหรอพี่เต้วดุนะพี่เต้วผู้ใหญ่เออนั่งไหนก็นั่ง ไม่ชุมนี้ กูสั่งร่วมสั่งอย่าง เอานะ เดี๋ยวรอนี้นะโอเค หนึ่งสอง อีกรูปนะคะ หนึ่งสอง โอเคครับเดี๋ยวหยิบ โอเค ไปเดินรอบวัดเลย
เนี่ยดังถ่ายมา
นี่เหรอ
อืม บอกว่าไม่มานี่ไม่มาถึงนานเลย
ทำไม
ใช่
ทำไมต้อง ทำไมเป็นภาพร่าง
มันชื่อว่าภาพกระซิบรักของปู่อะไรนะปู่กับย่าอะไรนี่แหละเหมือนแบบว่า
มาถ่ายให้หน่อย
มัน
เดี๋ยวทำเอง
ขึ้นชื่อเรื่องว่า ถ้ามาอ่ะเดี๋ยว
น้องมีคนแอบถ่าย
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ดูก่อนว่าได้ไหม มันเป็นความเชื่อว่าแบบว่าเหมือนถ้าใครแบบมาขอพรเรื่องความรัก ที่วัดนี้จะสมหวังหรือว่าถ้ามา
ขอสิ
มีคนถ่ายให้
เฮ้ยถ้ามากับแฟนอะไรเงี้ยให้มาแบบกระซิบบอกรักกันหน้ารูปภาพตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วรักจะยืนยาวมั่นคง
พี่มิ พี่เมนอ่ะต้องมาถ่ายรูปภาพนี้
โอเคเหรอ
วัดแสนน้อยเนี่ย
อยากไปอีกวัดไหม
วัดอะไรนะ
วัดช้างอันนี้ต่อไปคือวัดอะไรวะ
พอแล้วมันจะไม่มีเวลานอน
ไปนอนเนาะ
แล้วก็ไปเคลียร์เรื่องค่าห้องด้วย
เออ ก็พูดไม่รู้เรื่องหรอ มันเป็น แต่ว่าบอกโน่นแล้วใช่ไหมว่าเอาแค่บอกแจ้งเขาแค่ว่าพักต่อแล้วเดี๋ยวพี่เตอร์ไปเคลียร์
ใช่
สรุปมันจะลงไปทำแคมปิ้งไหม งั้นให้นีน่าขึ้นมาอยู่กำแพงห้องหนู แจ้งให้โน่นอ่ะบอกแม่ว่าบอกไปว่าพักต่อครับเดี๋ยวพี่แต้วมาจ่ายพี่แต้วไปทำบุญอยู่ ให้บอกแม่บ้าน
บอกเขาจะว่าพักต่อเดี๋ยวมาเคลียร์ค่าห้องต่อ อีกจักหน่อยก็สิกลับแล้ว แก๊งโดราเอมอนก็มี ไปถ่ายรูปกับปู่กับย่าไปถ่ายมาแล้วครับ วัดภูมิรินทร์ ออมสินออมบุญ
อะไรนะหนู
ออมสินออมบุญ
อ๋อ
พี่แต้ว มาได้แล้ว
บอกแม่
เข้ามาหารอบแล้ว เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็มาน่าจะมาพรุ่งนี้แหละ อีกจะมากระซิบบอกรักกันอะไรรักกันทุกวัน
ใคร
พ่อ
คะ
อุ้ยอุ้ยดูหมาสิดูน้องหมาสิ ตัวเล็กมาก เฮ้ยดูน้องตัวเล็กมาก น้องน่ารักมาก
วันนี้มาเล่น ที่นี่ป่ะ
ใช่ครับ กัดไหมเนี่ยครับ
ไม่กัดโอ้โหหมาจริง ฟัดเล็กนิดเดียว
อันนี้มันเพิ่งโตแน่เลย
2 เดือนกว่าแล้วครับ2 เดือนกว่าแล้ว
นี่รูปเยอะเลยรูปกระซิบ
เข้าไปดูสิ อันนี้เป็นรูปเพ้นท์
อันนั้นคือฝั่งอะไรนะพี่
อันนั้นเป็นฝั่ง ที่รับสังฆทานครับ
อ๋อ
ถ้าฝั่งนู้นจะเป็นพิพิธภัณฑ์
นั่นน่ะสิ
พิพิธภัณฑ์เล็กๆของวัด
โอ้อันนี้มีข้างหลังต้องดู
กินอะไรหรือยังฮะ
กินแล้วมั้ง
หนูกินอะไรยังลูก
อืม
ตัวนี้จะเป็นวัตถุมงคลจะจำลองพระประธานที่ขึ้นไปกราบมาเมื่อกี้เนี้ยครับ
อ๋อ
จะมีเป็นพระเหรียญพระผงพระกิ่งแล้วก็พระประธานจำลอง แต่ที่แนะนำก็คือจะเป็นชุดรวมตรงนั้น
ไม่ไหวแล้วร้อน
ไปพิพิธภัณฑ์แล้วนะครับ
ไปอเมซอนนะ ไปตากแอร์ก่อนร้อนมาก เมื่อเช้ายังบอกว่าอากาศดีอยู่เลย แต่มันก็ ไม่ร้อนเท่าขอนแก่น ทำไมพ่อไม่มาหน่อยเอาก็พ่อไม่มาจะให้ ลากแขนมาดิ